เชื่อไหมคะว่าเมนูต้มจับฉ่ายที่อร่อยและเปื่อยนุ่มแม่ฝนใช้เวลาในการต้มแค่สิบนาทีเท่านั้น คลิปนี้แม่ฝนมีทริคง่ายๆมาฝากกันค่ะ อยากรู้ว่าทำยังไงไปดูกันค่ะ ก่อนอื่นเตรียมผักต่างๆตามชอบก่อน ล้างทำความสะอาดแล้วพักเอาไว้ ต่อไปก็นำมาหั่นให้เป็นชิ้นๆค่ะทุกคน ตามด้วยเนื้อไก่ค่ะ วันนี้แม่ฝนเลือกเป็นปีกบนนะคะ ตามด้วยหัวไชเท้า เห็ดหอม ขึ้นฉ่าย แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆดังนี้ อัตราส่วนแม่ฝนแปะไว้ให้เหมือนเดิมค่ะ ขั้นตอนแรกตั้งกระทะเลย ใส่น้ำมันลงไป นำกระเทียมสับมาเจียวให้หอม ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนก่อนนะคะ ต่อไปก็ใส่ไก่ลงไปได้เลย ปรุงรสด้วยซอสหอยค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส เกลือนิดหน่อย แล้วก็ตามด้วยพริกไทยป่นค่ะ เพิ่มสีสันให้ต้มจับฉ่ายด้วยซีอิ๊วดำหวาน ใส่มากน้อยปรับตามชอบได้เลยนะคะ ผัดให้ไก่ของเราตึงเลยค่ะ ต่อไปก็ใส่เห็ดหอมลงไป ตามด้วยหัวไชเท้า แล้วก็ผักต่างๆที่เราชอบนะคะ ถ้าเกิดว่าแห้งเกินไปเติมน้ำลงไปได้นะคะ ค่อยๆผัดให้ผักสลดค่ะทุกคนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเพิ่มความหอมด้วยขึ้นฉ่ายค่ะ แล้วก็เพิ่มความหวานให้น้ำซุปด้วยน้ำตาลกรวดใส่มากน้อย อันนี้ปรับตามชอบได้นะคะทุกคน ผัดให้ทุกอย่างเข้ากัน เพียงเท่านี้ก็ถือว่าใช้ได้ ปิดเตาค่ะ ต่อไปแม่ฝนก็จะใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยนะคะ เป็นหม้ออัดแรงดันค่ะ ใส่ส่วนผสมที่เราผัดเอาไว้ลงไปได้เลย แล้วก็เติมน้ำสะอาดให้ท่วมนะคะ หลังจากนั้นก็ตั้งเวลาใช้เวลาในการต้มประมาณสิบนาที ใครอยากให้มีความเปื่อยนุ่มประมาณไหนเพิ่มปรับลดได้ตามชอบเลยค่ะ พอครบกำหนดเวลาก็ถือว่าใช้ได้ เปิดฝาหม้อได้เลยค่ะทุกคนค่ะ โอ้โห สีสวยกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ บอกเลยว่านุ่มละมุนมากๆ ประหยัดแก๊สประหยัดเวลาทำแบบนี้สะดวกจริงๆค่ะ ถ้าคลิปนี้ดีแล้วก็มีประโยชน์แม่ฝนฝากกดไลค์กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย